ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องอสูรมรณะอมตะอีกเช่นเคยนะ เมื่อวาน <laughs> เที่ยงคืน
ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมช่อง
แต่กดรอตั้งนานมันไม่มานะ มันเพิ่งจะมาตอนนี้เลยนะครับ5 โมงนะโอเค ก็เข้าร่วมมาหน่อยดิ วันนี้เราจะมาสุ่มกิจกรรมคิริโตะครับ ผมจะเอา ดูภายหลังดิ กดกากบาทได้ไหมโอเค ฮะ เปลี่ยนใหม่แล้วนะผู้เล่นอะไรนะ ผู้เล่นสามารถเลือกสนามรบที่คุณต้องการ ฮะ ทำไม อะไรครับเนี่ยทำไมมันตีบอสอย่างเงี้ย อ้าวเวอร์ไปดีครับ <laughs> คือไงอ่ะ อะไรวะ คืออะไรอ่ะ กูต้องตีอย่างนี้เนี่ยเหรอ พอไหมวะคูปอง เนี่ยอันนี้เราก็จะมาสุ่มกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคัมภีร์สีแดงให้หมดก่อนเลยนะโอเค ไป ไม่ต้องแสดงอีกนะครับ ยาวไปครับ มี10คัมภีร์ก็กดไปนะครับ ลดทีละ110เองอะครั้งหนึ่ง แสดงว่า10ครั้งมันก็1,100ใช่ป่ะ1,100อ่ะ โอ้พอไหมวะ 1,500โอ้ คิริคอนโอ้มีคิริคอนด้วยโอเค เราก็ตีไปทั้งหมดหมดไปแล้วกี่พันวะนะ มาแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยไป ทำไมไม่มาแบบเดิม เนี่ยเราจะกดคูปองนะครับ ตอนนี้เรามีคูปองอยู่ที่ 2,500 คูปองเลยนะครับ โอเคเราก็กดกันต่อเลยดีกว่านะ แลกสิทธิ์โจมตีบอส10 ครั้งในการโจมตีแต่ละครั้งจะสามารถ 1,100 โอ้โห นี่กากสัสๆเลยนะ 1,100 ถึง 18,000 โอ้ เก็บกดโจมตีเลยแล้วกัน 1,500 นะครับ ก็ได้ของกิจกรรมมาเยอะอยู่ ตีอีกรอบ 1,100 พอไหมวะ หมดไปแล้วอ่ะ500อ่ะ ดูดิ กดต่อครับ 1,100 กดเรื่อยๆ พอไหมวะ 1,200 คอน คอน พีคอน คิติคอน ไม่พอว่ะ ไอ้เชี่ยเอาจริงเลยครับไม่พอนะครับเนี่ย โอ้โห แพงสัสๆอะมารอบนี้อะบอกเลย เลย 3,000 โอ้โห 3,500 ตีครั้งหนึ่งลดไป เท่าการันตีต้อง1,100โอ้โหเหี้ย <laughs> โคตรเกลือผมบอกเลย เกลือจัดๆนะฮะบอกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเคหลังจากที่เราไป <laughs> เกลือกันมารอบแรกนะอันนี้ผมก็เติมเพิ่มมา 1,000 นะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า โอเค โอ้โหเฮียโคตรแพงกูบอกเลยเฮ้ยเดี๋ยว ไปรับของฟรีก่อนนะครับ โอกาสสุดท้ายแล้ว นี่ก็เป็น ของที่เขาจะแจกนะ เราก็ได้มาทั้งหมดกี่อันวะ2 3 4 4 อัน ตีบอสฟรี4 ครั้ง อ้าวกิจกรรมอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> กิจกรรมหายนะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่ คือแบบว่าแห้งจัดๆนะฮะทุกคน คือโคตรโคตรแห้งอ่ะคือกิจกรรมที่แล้วมันยังมีดวงมากไง คือแบบบางคนเขาก็โชคดีหมดพันกว่าอะไรอย่างเงี้ยกิจกรรมนี้คือมามันเป็นบอสแหละมันมาเป็นบอสมันต้องตีให้ตายเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยแล้วโอกาสที่แบบ ว่ามันจะเขาเรียกว่าติดขี้อ่ะมันก็ถูกกำหนดมาแล้วว่าติดได้เท่านี้เท่านี้อ่ะครับ เข้าใจปะคือแบบ คือยังไงมึงก็เกลือ อันนี้เราเหลือ 3,000 HP นะ ตี3 ครั้งก็น่าจะตายนะครับ โอเค น่าจะตายแหละ โอเคได้ละ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยตายมึงบอส โอเคครับเรียบร้อยเราก็ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะโอเค ก็เหลือ600คูปองนะแต่ผมจะสรุปให้นะครับ ผมหมดไปประมาณ 2,500 หายไปอีก500ก็เป็น 3,000 คูปองนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ คือแบบว่า คือ skin หนึ่งประมาณ 2,500 นะครับ ถ้าใครจะเอานะครับ ก็การันตีถ้า ชัวร์ๆเลยก็คือ 3,000 นะครับชัวร์ๆอันนั้นเมื่อกี้ผมคิดแบบว่ารวดๆเลยนะครับ ก็น่าจะเห็นอยู่ อันนั้นถือว่าโชคดีแล้วนะ เดี๋ยวแม่งมีตั้งโหโคตรแพง แพงสัตว์ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะ เพราะว่ามันเกิดการใน is possible ขึ้นนิดนึงนะ มันเกลือมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ มารับ มันอยู่ไหนโอเค นี่นะครับ ก็ได้มาแล้ว แม่ง โอ้โห คือเทเกิด หัวเราะพร้อมน้ำตานะฮะทุกคนนี่เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ใส่ skin ให้ชื่นใจหน่อยสิ แม่งเกลือชิบหาย โอเค ได้ละ เก็บก็ เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวด้วยนะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครที่ ดูอยู่นะจ๊ะ ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะบอกว่าเกลือจัดๆนะครับ โอเค ไปละ ไว้เจอกันนะทุกคน โชคดี บ๊ายบาย อย่าลืมไปรอในนะครับ ไปละ